สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องผ้าใบสำหรับวาดรูปกัน เวลาเราจะวาดสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกเนี่ย มันจะต้องส่วนใหญ่วัสดุที่เขานิยมเอามาวาดกันก็คือ บนผ้าใบ เพราะว่าถ้าเกิดวาดบนกระดาษเนี่ย สีอะคริลิกอ่ะน่าวาดได้ แต่ว่าสีน้ำมันนะครับน้ำมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อกระดาษมันก็จะทำให้ ทำงานไม่ได้นะครับ ก็คือน้ำมันมันระเหยลงไปในเนื้อกระดาษมันก็จะเกลี่ยสีเกลี่ยอะไร มันจะแห้ง มันจะแบบหนึบติดกระดาษ ก็ เรามาดูว่าของที่มีขายในบ้านเราเท่าที่ตอนเนี้ย มีและเห็นกันบ่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมเคยใช้นะครับ ที่ต่างประเทศอาจจะมียี่ห้ออื่นอะไรมากมายอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอาเท่าที่เดินในห้างแล้วเห็นแล้วกัน อย่างแรกเลยเนี่ย อันนี้เป็นผ้าใบแบบขอบตั้งนะครับ ขอบตั้งก็จะเป็นหน้าตา มันจะหนากว่าปกติ นี่ผมเทียบให้ดูกับอีกแบบหนึ่ง นี่เป็นขอบบางนะครับ เป็นนี้ ถ้าเป็นขอบตั้งเนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับคนที่วาดรูปแล้ว ไม่อยากใส่กรอบครับ ก็อยากจะโชว์แบบขอบตั้งเลย บางคนก็วาดเสร็จก็ทานี้ ทาสีนี้ปิดขอบไปเรียบร้อย แล้วก็ บางคนก็วาดลามมาถึงตรงนี้เลย ครับเวลาติดที่ผนังก็จะเห็นด้านข้าง ครับ ข้างหลังเราก็จะเย็บแบบนี้ ครับ อันนี้เป็น ผ้าใบที่บางทีทุกคนก็จะเห็นโดยทั่วๆไปว่าทำไมมันมีขอบตั้งแล้วขอบบางอันนี้เป็นขอบบาง นะครับ ขอบบางนี้เขาก็ บางยี่ห้อก็เย็บแม็กนี้เลย บางยี่ห้อก็พับ แล้วก็มาเย็บข้างหลัง นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ส่วนอีกแบบนึงคือแบบที่เขา ทากาวแปะมากับกระดานเลยกับบอร์ดเลย นะนี่ของจีนนะครับ ก็ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเนื้อผ้าเขาเหมือนกันนะครับ ยังพลาสติกยังห่อเลย ครับ เรามาดูเนื้อผ้าของผ้าใบแต่ละอย่างดีกว่า ว่า บางคนหัดวาดใหม่ๆเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยมันต้องเป็นแบบผ้าใบแบบไหนถึงจะเหมาะสม จริงๆแล้วมัน สุดท้ายมันต้องลองด้วยตัวเองครับ เพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าผมเจอยี่ห้อแปลกๆอะไรที่แบบว่าผมไม่เคยใช้เงี้ยผมก็ต้องลองเขียนดูก่อนว่าเป็นยังไง ผ้าใบที่ ผมรู้สึกโอเคก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นของ ผ้าใบของไทยเองเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงมันเกิดจากผ้าดิบ เอามาขึงนะครับ แล้วก็มีการรองพื้นด้วยน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีลักษณะของการดูดสีนิดๆ ซึ่ง การที่ดูดสีนิดๆเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานเนี่ย มัน สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันสะดวกกว่า มันดีกว่าผ้าใบที่ ที่ไม่ดูดเลยอ่ะบางทีเราทำใช้เองเงี้ย รองพื้นเยอะๆเข้ามันไม่ดูดเลยเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่คล่องตัวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็เป็นแบบที่ผมถนัดที่สุดแล้วก็ เนื้อผ้าเราจะทำไงเราถึงจะรู้ว่าผ้าใบชนิดนั้นเนี่ย ใช้แล้วใช้ได้โอเคไหมมีวิธีอย่างนี้ครับก็คือ เวลาผมซื้อผมจะเอา นิ้วครับ นี่เห็นไหมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนิ้วเนี่ยดันผ้าใบนิดนึงเห็นไหมครับ แล้วผมจะดูที่ตรงด้านหน้าเนี่ยว่ามันมีรอยร้าวของสีที่รองพื้นหรือเปล่า อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับแต่ว่าอย่าไปดันแรงแบบจนแบบผ้าใบเขานี่ครับเพราะว่า ผ้าใบเนี้ยพอดันนิดนึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะคืนตัว นะแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะคืนตัวเป็นเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่ว่าไปดันแบบโอ้โหของเขาเสียหายนะครับ คือถ้าเราดันถ้าของที่เขารองพื้นมาไม่ดีเนี่ยดันนิดเดียวเนี่ย สีที่รองพื้นจะเป็นรอยร้าวครับ พอเป็นรอยร้าวเนี่ยแสดงว่าการยึดเกาะไม่ดีแล้วเพราะว่าพื้นผิวทำมาไม่ดีอย่างนี้นี่ผมถือว่าไม่โอเคก็คือแบบเนี้ยผม เลือกที่จะไม่ซื้อมาใช้เลยแต่ถ้าเกิดว่ารองพื้นแล้วเรากดดูแล้วเนี่ย ไม่มีรอยร้าวของการแตกตัวของสีที่ผิวหน้าเลยเนี่ย นั่นนะก็คือใช้ได้แล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวนี้บางทีเขาไม่ใช่ผ้าโดยตรงมันเป็นเหมือนใยสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย บางยี่ห้อเขาทำมามันบางมาก บางมากในที่นี้หมายความว่าอะไรอันนี้คือตัวขอบตั้งครับ บางมากในที่นี้คือ ลงสีจากตรงเนี้ยแล้วมันทะลุไปด้านหลังเลย ไอ้นี้นี่ดูไม่ออกจริงว่ามันจะทะลุหรือเปล่า แต่ว่าสังเกตว่าผ้าใบมันจะบางกว่าปกติ แบบนั้นนี่ถ้าเกิดผมซื้อมาเจอลักษณะนี้ก็ น่าจะเจอกันครั้งเดียวไม่ซื้อมาใช้อีกเหมือนกัน แล้วก็ อีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ลองใช้จริงน่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเนื้อที่ในบ้านน้อยก็ต้องการให้เก็บงานได้เยอะๆหน่อยหมายถึงว่ามันแบนครับมันไม่เกะกะที่เป็นขอบตั้งอันนี้ผมเดานะครับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าผมรู้สึกว่าผ้าใบที่ขึงบนกรอบเนี้ยเนื้อผ้ามีการยืด พอมีการยืดเวลาลงสีมันก็เข้าไปที่เนื้อผ้ามากกว่า รู้สึก ว่าเขียนแล้วมันสนุกกว่าเขียนบนบอร์ดนะครับอันนี้ความรู้สึกผมนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะบอกรายละเอียด ของ อย่างยี่ห้อนี้จะบอกรายละเอียดด้วย ว่าเป็น canvas board นะครับแล้วก็ คุณภาพสูง แล้วก็มี เกสโซ เกสโซก็คือตัวสำหรับ เคลือบผิวหน้านะครับให้เพราะว่าปกติผ้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามาระบายสีเลยมันจะดูดสีก็มีการรองพื้นด้วยเกสโซก่อน แล้วก็มีเหมาะสำหรับอะคริลิกและ oil นะครับ painting หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แต่ว่าผมบอกนิดนึงว่าส่วนใหญ่ผ้าใบในห้างผมไม่ค่อยซื้อมาใช้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ราคาถ้าเกิดว่าผ้าใช้ได้หน่อยมันก็จะราคาสูงเลย นะครับ สูงมาก ผมก็จะใช้เนี่ยครับของไทยเนี่ยครับซื้อตามร้านสมใจครับ ก็มี บอกพนักงานว่าผ้าใบของไทย ครับแล้วก็ราคาไม่แพงครับคุณภาพใช้ได้ผมก็ใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้พูดถึงในบ้านเรานะครับ ก็เอาเท่าที่ตลาดเรามีขายนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามครับผม